วันนี้มาอยู่ที่ศาลายาครับขบวนสามแปดแล้วก็ขบวนสี่ห้า ไอ้สามเจ็ดแล้วก็สี่ห้านะครับผิดผิดผิด ขออภัย รถด่วนพิเศษสามเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลกแล้วก็รถด่วนพิเศษ สี่ห้า กรุงเทพประดังเบซา กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแหมพูดผิดอีกแล้ว ปลายทางก็สุไหงโกลกแล้วก็ขบวนระหว่างประเทศ ประดังเบซา เคสไอห้าสองหนึ่งสี่ทำขบวน เสียงเครื่องกั้นลงแล้วนะครับ สถานีต่อไปนครปฐมนะครับ